เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะเราพบกันสองทุ่ม โดยประมาณนะนะเอาธรรมะมาเล่าให้ฟังเพื่อความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกและชีวิต ตรงตามจริงและเพื่อความเป็นสัมมาทิฏฐิของพวกเรานี่แหละทั้งผู้พูดแล้วก็ผู้ฟังนะวันนี้ก็ อยากจะมาพูดถึงในเรื่องของกระแส สักนิดหนึ่งแล้วกันนะว่าการที่เราต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจในเรื่องของกระแสเพราะว่า คนในยุคนี้สมัยนี้ถือกระแสเอามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของตัวเองโดยจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ เลยอยากจะมาเล่าให้เราได้ฟังกันในฐานะที่ต้องทำหน้าที่กัลยาณมิตรต่อไป ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของกระแสและก็มุมมองที่มีต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้จะทำให้เราเองปฏิบัติตัวได้ พอดีเนี่ยนะกับ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเราเองจะทำหน้าที่กัลยาณมิตรได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างอย่างเช่นเคสที่จะยกถึงในวันนี้เนื่องจากว่า มีกระแสกระแสหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็คนก็แชร์ข้อความกันเยอะเลยเกี่ยวกับเด็ก คนหนึ่งซึ่งไปประกวดเนี่ยนะแล้วก็ยก เอากลอนบทหนึ่งขึ้นมา มานานแล้วล่ะกลอนบทเนี้ยแล้วก็ ปกติกลอนแบบนี้จะเห็นอยู่ตาม วัดนะ <laughs> ในส่วนตัวไปวัดที่นั่นที่นี่หลวงพี่ชอบอ่านพวกนี้แหละเขาจะเขียนตาม ต้นไม้บางทีก็กุฏิพระก็มีขึ้นไป ใช้ กุฏิพระแล้วก็จะมีบทกลอนแบบเนี้ยเขียนกันอยู่หรือแม้แต่ในหอพักเนี่ยนะพี่จำได้ตอน อยู่หอในสมัยเด็กๆก็จะมี กลอนแบบเนี้ยเขียนติดอยู่ ข้างกำแพงนะไม่รู้ใครเขียนไว้ก็คนคนที่พัก ในห้องนั้นก่อนเราเนี่ยก็จะเขียนพวกนี้ไว้แล้วก็เห็นแล้วมันก็จะจำได้เนี่ยนะแล้วก็เออถือว่าเป็น เหมือนกับบทกลอนสอนใจขึ้นมาแต่ว่า บทนี้ที่เป็นไวรัลตัวนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะอันนี้ต้องชมเลยนะน้องคนที่ นำเสนอน่าจะเด็กแถวแถวราชบุรีถ้าจำไม่ผิดนะนะ นำเสนอได้ดีมากแล้วก็ ตัวเองอยากจะเป็นครูภาษาไทยฟังแล้วก็น่าชื่นชมเพราะว่า เอ่อเป็นคนที่รักบทกลอนแล้วก็ พยายามที่จะนำเสนอออกมาแล้วก็มีเสน่ห์นะพี่ถือว่าสำเนียงแถวๆราชบุรีนี่เป็นไทยแท้ๆเลยที่ว่าอยู่ในแบบนี้ฟังแล้วเพราะดี ดังนั้นเนี่ยยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราเองได้เห็นอะไรที่ลึกมากกว่า กระแสเนี่ยนะน้องคนนั้นร่ายบทกลอนขอเอาบทกลอน ขึ้นมาก่อนแล้วกันนะนะว่า ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ท่าที่บิน ไม่จำเป็น ต้องเหมือนใคร แค่บินไป ให้ถึงฝัน เท่านั้นพอนี่ก็คือสิ่งที่ เป็นไวรัลเนี่ยนะที่คนแชร์กันก็ถือว่าเป็นกระแสใน อินเทอร์เน็ตเนี่ย ยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดทำไมเราจะได้เข้าใจว่า เราในฐานะของความเป็นกัลยาณมิตรต้องเข้าใจคน ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนี้สมัยนี้ก็คือเคยบอกพวกเราไปแล้วนะว่า คน ทุกข์ มี เพจเกี่ยวกับทางด้านจิตวิทยาเขาวิเคราะห์เลยนะ ในส่วนตรงนี้พี่ยังไม่ได้ฟังเอาว่านี่วิเคราะห์เองไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นแต่ว่าเขายก เรื่อง กลอนบทเนี้ยของน้องคนเนี้ย ขึ้นมาว่าทำไมถึง ไปใน วงกว้างได้แล้วก็คนชอบกันก็มีเลียนแบบ มีเขียนแต่งเพิ่มอะไรแบบนี้พอเปลี่ยนกระแสอะไรขึ้นมามันกลายเป็นสิ่งที่ คนทั้งประเทศสนใจแล้วก็จะใส่ใจอยู่ บางคนโดยส่วนใหญ่ ก็อายุตั้งแต่หลวงพี่ขึ้นไปเนี่ยมักจะมองว่าเรื่องแบบนี้ไร้สาระ แต่จริงๆถ้าเรามองเป็นอย่างที่หลวงพี่บอกในทุกๆครั้ง เรื่องที่ดูเหมือนไร้สาระแต่จริงๆมันมีสาระอยู่ตรงที่ว่าเรามองเห็นหรือเปล่าอย่างเช่นเคสเนี้ย ว่า ทำไมบทนี้ไปได้ไกล ส่วนหนึ่งที่หลวงพี่เห็นที่คนวิเคราะห์ในเชิงของจิตเนี่ย เราเองเป็น พุทธศาสนิกชน สิ่งที่ทำให้เราเองแตกต่างมากกว่า ศาสนิกอย่างอื่นก็คือเราสนใจในเรื่องของการพัฒนาจิต นี่เป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ความสำคัญ พัฒนาแล้วแล้วเป็นยังไงเอ่ยพัฒนาแล้วจะทำให้เราเองนั้นมีปัญญา เกิดขึ้นจะรู้เท่าทันกิเลส จะรู้เท่าทันสารพัดสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเคสนี้ก็เหมือนกันว่า เราทราบกันเนาะเมื่อไหร่กิเลสมันทำหน้าที่ของมันและสมมุติทำหน้าที่ได้ดีมากเลยเนี่ย สิ่งที่ส่งผลกระทบต่อ มนุษย์ก็คือเกิดความทุกข์ขึ้น นี่ก็คือสิ่งที่กิเลส ทำ สิ่งที่บทกลอนบทนี้ ยกขึ้นมาและกลายเป็นกระแส มันเป็นเรื่องของการที่ว่าพูดถึงตัวเรา ต้องรู้จักตัวเราต้องรู้จักความสมดุลต้องรู้จักความพอดีต้องรู้จักจุดเด่น ของตัวเรารวมถึง สำคัญสุดนะไอ้ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นปัญหาของโลกยุคใหม่ โดยเฉพาะเด็กที่ใช้โซเชียลมากๆวันนี้เมื่อกี้ได้ข่าวขึ้นมาว่าแบบ ในจังหวัดปทุมธานีน่าจะเป็นแชมป์ประเทศที่เด็กเล็กๆเนี่ยเด็กเล็กๆกันนะ ในชั้นประถมเนี่ยต้องใส่แว่น กันมากขึ้นเนี่ยจำนวนมากเลยน่าจะเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดปทุมธานีในประเทศนี้ ฟังเสร็จแล้วมันฟ้องอะไรเอ่ยมันฟ้องว่าเด็กเข้าถึงมือถือ ใช้มือถือมากกว่า อย่างที่สายตาเด็กจะรับได้ก็เลยทำให้ตาของเด็ก มันล้า เท่าที่เท่าที่หลวงพี่เคยเจอเนี่ยนะว่า เมื่อไหร่พอพูดถึงเกม เมื่อไหร่มาพอพูดถึงมือถือขึ้นมาเนี่ย สายตาเนี่ยเวลา มีเด็กมีปู่มีย่ามีคนหลายๆอายุที่มาด้วยกันแล้วมาหาหลวงพี่อย่างเงี้ยนะ หลวงพี่พยายามจะสังเกตก็พูดเพื่อทดสอบ งานวิจัยส่วนตัวหลวงพี่พอพูดถึงเรื่องพวกเนี้ยว่าแบบ เกมเอ่ยมือถืออะไรอะไรแบบเนี้ยหน้าตาของคนอายุเยอะออกเลยเนี่ยนะคือไม่ค่อยชอบ ในสิ่งที่ที่เด็ก เขาเขาใช้กันเพราะยังไงเด็กก็ใช้อะนะในยุคนี้สมัยนี้มันเป็นส่วนหนึ่ง ที่ เด็กต้องใช้แต่ว่าโดยความรู้สึกของผู้ใหญ่เนื่องจากว่าเราไม่ใช้มาก่อน เราไม่รู้สึกว่ามีความจำเป็นจะต้องใช้ อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้มุมมองต่าง พอพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาปุ๊บเรื่องของมือถือ เรื่องของเกม อาการของผู้ใหญ่จะออกเลยเนี่ยนะถามว่าผิดอะไรยังไงไหมไม่ได้ผิดเป็นแค่ส่วนหนึ่งซึ่งมันเป็น ความคุ้นเคยของแต่ละคน แต่ถ้า เราเองจะต้องทำหน้าที่กัลยาณมิตรสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญ อาการ แสดงออกจะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะพูดเรื่องนั้นต่อหรือ ไม่ควรจะพูดเรื่องนั้นต่อหรือว่าเราควรจะทำยังไงกับ เรื่องนั้นดีอย่างเช่นมือถือแบบเนี้ย สิ่งที่ควรจะทำเลยเนี่ยนะที่ว่าเป็นมาตรฐานสากลก็คือกำหนดเวลา ในการใช้ ให้พอเหมาะ ส่วนเวลาจะอะไรกันยังไงเราสามารถจะหาข้อมูลได้เนี่ยนะสอบถามทาง จริงๆก็ค้นข้อมูลในใช้มือถือนั่นแหละค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ Google จะบอกเราในทางการแพทย์ว่า ตาของเด็ก อายุเท่าไหร่ ที่ควรที่จะเริ่มใช้มือถือ แล้วก็วันหนึ่ง ประมาณกี่ชั่วโมงถ้าเรารู้แบบนี้เสร็จปุ๊บเรากำหนดเวลาให้เขา ตรงนี้เป็นการที่ทำให้เราเองเจอกันครึ่งทาง แล้วก็ สามารถจะฝึกวินัยไปพร้อมๆกันด้วยนี่ก็คือสิ่งที่ มันเกิดขึ้นแต่ เท่าที่ส่วนตัวเจอมาเนี่ยนะหลายปีมาแล้วล่ะ ไปเจอเคสก็คือเด็ก เล็กๆเลยคือถ้ามองตามความรู้สึกของหลวงพี่เนี่ย ยังไม่เหมาะหรอกคือเด็กยังอยู่ในรถเข็น ตัวเล็กมากน่าจะยังเดินไม่ได้เนี่ยแต่ว่า มีคู่ ของจะเรียกพ่อแม่ก็คงจะ ไม่ใช่นะเพราะว่า มันเพศเดียวกัน มาด้วยกันแล้วก็เลี้ยงเด็กคนหนึ่งมาถึงปุ๊บก็ เด็กมันคงจะงอแงเนี่ยนะเขาก็เลยเอา แท็บเล็ตวางไว้ตรง ใน รถเข็นเด็กก็นิ่งเลยนะตาแข็งประมาณเนี้ย ก็ เห็นส่วนหนึ่งปุ๊บแล้วหลวงพ่อท่านห่วงหลวงพ่อท่านเห็น ยืนอยู่ด้วยกันหลวงพ่อบอกโอ้โห แบบนี้ เด็กจะ ตาไม่เสียเหรออะไรประมาณเนี้ยนะหลวงพ่อบอกแล้วก็แบบ สองคนนั้นก็ไม่ได้สนใจนะไม่รู้จะเรียกแม่แม่หรือจะเรียกอะไรแต่ว่าเขาอยู่กันสองคนแล้วก็ไม่ได้สนใจเด็กที่อยู่ในรถเข็นเอา แท็บเล็ตวาง แท็บเล็ตรู้จักเนาะมือถือจอใหญ่ <laughs> วางไว้ปุ๊บเด็กก็ดูดูไปแล้วก็นิ่งเลยนะนิ่งแบบนิ่งเลยอ่ะดังนั้นก็พ่อแม่เท่าที่เห็นในช่วงหลังๆมาไม่ใช่เฉพาะเคสนี้นะหลายๆเคสที่เห็น มักจะใช้ตรงนี้เพื่อให้เด็กนิ่ง เด็กหยุดมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็ ส่วนหนึ่งถ้าไม่ได้คุมเวลาให้ดีเนี่ยจะทำให้เด็กเครียดได้เพราะภาพที่มันอยู่ใน ในจอ บางวิดีโอบางคลิปเพราะส่วนใหญ่ดูวิดีโอก็จะเป็นเขาจะบอกว่ามีคำเตือนมันจะมีไฟแบบปั๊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 บขึ้นมาก็จะมีคำเตือนว่าอย่าให้เด็กดูมากเพราะว่าเหมือนเรามองหลอดไฟอะ มองนานๆแล้วตามันก็จะล้าเราเลยมีความจำเป็นจะต้องมาปรับ ถ้าเราใช้เครื่องพวกนี้เป็นมันจะมีโหมดรักษาสายตาอะไรแบบนี้ มันจะปรับมันจะช่วยเราได้เยอะนะหลวงพี่เป็นคนหนึ่งซึ่งใช้อยู่พอสมควรแต่ก็พยายามที่จะปรับ เพราะเรารู้ว่าความพอดีมันก็สำคัญเหมือนกันแล้วเราก็ใส่แว่นมาแบบเนี้ยเราก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นสายตามาเปลี่ยนมาหลายปีก็แสดงว่า ใช้ได้เรารักษาตาเราใช้ได้ยังไม่อยากจะไปผ่าตัดหรืออะไรคือใส่แว่นแบบนี้ก็สะดวกดี นี่คือความรู้สึกส่วนตัว ตอนนี้ กระแสที่มันใช้มือถือเข้าไปถึงเด็กเนี่ย มันส่งผลทำให้คน รับรู้ในเรื่องเดียวกันในวงกว้างๆเมื่อไหร่มีอะไรเป็นกระแสขึ้นทำให้เรารู้ว่า สังคมกำลังสนใจในเรื่องนี้ นี่เป็นตัวที่ทำให้เราเอง เข้าใจสังคมมากขึ้นได้และถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องพวกนี้ขึ้นมา คนในสังคมก็จะโอ้จะรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของ สังคม จะไม่ได้รู้สึกว่าเราแปลกและเราสามารถที่จะ อะไรอย่างอื่นต่อไปได้นี่ยกขึ้นมาให้ฟังว่าถ้าเมื่อไหร่จะต้องทำหน้าที่กัลยาณมิตรต้องสนใจ ต้องใส่ใจในลักษณะนี้ด้วยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเป็นคนที่แปลก ดูเหมือนว่าไม่ได้สนใจอะไรเลยซึ่งในวิถีของ จะมาฝึกตัวในทางพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยนะที่ว่าจะไม่ได้สนใจในเรื่องอะไรเลยแต่ว่าเราอยู่คนเดียว ไม่ได้ แถมเราจำเป็นจะต้องไป ดุสิตบุรีเนี่ยนะเพราะหวังจะไปที่สุดแห่งธรรมการไม่เจอคนเลยเราทำไม่ได้ เพราะสิ่งที่ต้องทำก็คือเอาวิชาธรรมกายไปให้ได้ทั่วโลก เคยเล่าพวกเราฟังไปแล้วที่ต้องเอาไปเพื่อให้คนได้รู้จักวิธี จัดการทุกข์ของตัวเองด้วยตัวเองได้เริ่มต้นจากใครรู้ไหมเอ่ย เริ่มต้นจากตัวเรา นี่ก็คือสิ่งที่ให้พวกเราได้เข้าใจในในในตรงนี้และเดี๋ยวจะมาเจาะในเรื่องความหมายแล้วกันนะนะเราจะได้เข้าใจว่าที่มันไปได้ไกลและก็คนชอบแชร์กันเยอะเลยเพราะมันโดนใจ มันเป็นเรื่องของคนในตอนนี้เลย ที่ทำให้เขาต้องเขารู้สึกว่าถูกใจฟังปุ๊บถูกใจเลยถ้าเป็นคนในยุคนี้สมัยนี้เอาว่าอายุตั้งแต่สี่สิบลงมาแล้วกันนะนะจะชอบมากกับ บทกลอนบทนี้ขึ้นมาเดี๋ยวเราไปว่าที่บรรทัดแล้วกันมีอยู่สี่บรรทัดแค่เนี้ย เดี๋ยวเราก็ค่อยมาว่ากันแล้วหนึ่งบรรทัดเนี่ยมันสะท้อนอะไรให้เราได้เห็นบ้างว่า คนในตอนนี้ เป็นยังไงขอสรุปก่อนแล้วกันนะนะก่อนที่จะไปเจาะรายละเอียดสรุปก่อนว่า ปัญหาของโลกในยุคนี้ที่ทำให้คนเครียดกันขึ้นมาเพราะโซเชียลมีเดีย ทำให้เกิดสิ่งหนึ่งขึ้นก็คือการเปรียบเทียบ นี่คือสิ่งที่ใหญ่ให้เราเข้าใจการเปรียบเทียบตรงเนี้ยจะทำให้คนได้เกิดทุกข์ไม่ว่าหลวงพี่จะคุยกับใครหลวงพี่จะยกประเด็นตรงนี้ขึ้นมาพูดก่อน ว่า เมื่อก่อน หลวงพี่เปรียบเทียบอย่างมากเนี่ยนะ คนในจังหวัดเดียวกัน เปรียบเทียบกันอย่างเงี้ย แล้วจากนั้นมาพอมาทำงานก็จะเปรียบเทียบกับ คนซึ่งอยู่ในประเทศเนี้ย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งแต่เด็กเดี๋ยวนี้พอเกิดขึ้นมาปุ๊บ ด้วยโซเชียลมีเดีย เขาเปรียบเทียบกับทั้งโลก นี่ก็คือความ ความหนักของคนในยุคนี้ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยเห็นปุ๊บก็รู้ว่า โอ้โหทำไมคนนู้นมันเก่งจังนู้นนั่นนี่วันนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะถ้าเป็นเด็กไทยเนี่ยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนอกจากเคสนี้ที่มาท่องกลอนเนี่ยวันนี้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเป็นกระแสอีกกระแสหนึ่งก็คืออายุสิบสี่ คิดว่าโตแล้วหรือยังเอ่ยในความคิดของพวกเราเนี่ย สิบสี่เนี่ยถ้าคิดว่าโตแล้วพิมพ์หนึ่งถ้าคิดว่ายังไม่โตพิมพ์สองแล้วกันนะนะ วันนี้เด็กผู้หญิงอายุสิบสี่เป็นประเด็นขึ้นมาในในบ้านเมืองเราเพราะว่า ไป กำลังจะสร้างตัวในระดับ โลก นี่ก็คือสิ่งที่มัน เกิดขึ้นในตอนนี้ยุคนี้สิบสี่ ถ้าคนที่ตามโซเชียลมาในระดับหนึ่งจะรู้ว่าโตแล้วล่ะ ในยุคนี้เพราะว่าเขาจะโตเร็วมากกว่าในรุ่นเราไปอย่างรุ่นของพี่เนี่ยอายุห้าสิบกว่าจะโตเร็วไปเกือบยี่สิบปีนะ เด็กในยุคนี้ดังนั้นสิบสี่อายุเกือบสามสิบแล้วถ้าเทียบกับ กับในในความรู้สึกที่พี่ได้เรียนรู้มาเนี่ยตอนนี้ต้องถือว่าเด็กโตแล้วอายุสิบสี่เป็นเด็กผู้หญิงไปในระดับโลกแล้วร้องเพลงก็โหได้ยิน เพราะมันแชร์กันเยอะมากเสียงร้องนี่ต้องถือว่าสุดยอดเลยนะคือกว่าจะรีดศักยภาพตัวเองและเผอิญเป็นเด็กภาคเหนือด้วยเป็นเด็กเชียงใหม่ ได้ไป ดังที่ประเทศเกาหลีนะตอนนี้กำลังเป็นประเด็นอยู่คนไทยก็เชียร์กันขึ้นมาเล่าให้ฟังว่านี่แหละกระแส เราอาจจะถูกใจเราอาจจะไม่ถูกใจชอบหรือไม่ชอบแต่มันเป็นแบบเนี้ย ว่าคนมันเป็นแบบเนี้ยนี่คือสิ่งที่ว่าเราต้องเป็น คนที่เข้าใจที่ว่าสัมมาทิฏฐิเนี่ยจะชอบ หรือจะไม่ชอบแต่มันเป็นแบบเนี้ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ย้อนกลับมาที่บทกลอนของเราตรงนี้จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าคนในตอนนี้มันทุกข์มากเนี่ยนะหนึ่งเปรียบเทียบ กับในระดับโลกวันนี้ยิ่งมี เด็กโตมาขนาดนี้พ่อแม่บางคน พอเจอเด็กแบบเนี้ยเกิดขึ้นมาก็มักจะเอาไป ให้ลูกได้ดูดูสิ เขาอายุสิบสี่แล้วเห็นไหมเขาโตแล้วเขาไปถึงเกาหลีได้เขาจะไประดับโลกได้แล้วเนี่ยตัวเองทำอะไรอยู่ตั้งใจเรียนสิแค่นี้เป็นปัญหาละ ในบ้าน แค่นั้นเด็กก็รู้สึกว่าโดนกดดัน โดนเปรียบเทียบโดนอะไรนี่คือปัญหาของสังคมที่เกิดขึ้นโดยบางครั้งพ่อแม่ไม่ได้รู้ตัวซะด้วยซ้ำไป ยกขึ้นมาให้พวกเราได้รู้ว่า คนอื่นจะยังไงช่างเถอะ เราต้องไม่เป็นแบบนี้เราต้องเป็นกัลยาณมิตรสามารถที่จะเข้าใจ คนอื่นได้เจออะไรขึ้นมาก็แค่เด็กไปร้องเพลงก็แค่นี้เองไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ใช่ว่าต้องวิจารณ์คนอื่นเพิ่มไม่ต้อง แค่เข้าใจตรงนี้ ลูกของเราก็คือลูกของเราหลานของเราก็คือหลานของเราเขาก็มีจุดเด่นของเขาเรามองตรงนั้นให้ออกและช่วยเสริมเขาอย่างนี้ดีกว่า นี่ก็คือหน้าที่ของพวกเรา คอยสังเกตคอยดูแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันไม่ว่าเขาจะทำอะไร เจอคนพูดว่าเขาขอมีทางเลือกหน่อยเถอะในชีวิตไม่อยากให้พ่อแม่บีบคั้นมากจนเกินไป นี่คือลักษณะที่เด็กในยุคนี้ชอบ เราจะชอบหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าเด็กในยุคนี้ไม่ต้องการให้พ่อแม่ไปบีบบังคับ มันเป็นแบบเนี้ยดังนั้นก็ต้องเรียนรู้ด้วยแล้วก็พยายามที่จะเรียกว่าพ่อแม่ในยุคนี้ต้องทนมากกว่าปกติหลายเท่านะขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่ปู่ย่าใครที่ต้องดูแลเด็กที่กำลังจะโตมาตอนนี้กลับมาที่กลอน ว่าสภาวะของคนในตอนนี้เอาบรรทัดแรกก่อนแล้วกันนะว่า ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขาในบรรทัดแรก หมายความว่ายังไงเอ่ย บรรทัดแรกปุ๊บที่มันโดนใจก็คือไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครเห็นไหมเอ่ยพอเปรียบเทียบเสร็จมันทุกข์บรรทัดนี้บอกเลยไม่ต้องบิน ให้สูงอย่างใครเขาคนฟังเสร็จปุ๊บรู้สึกโอ้โหดีจังเลยพ่อแม่ที่มากดดันอะไรเขาเลยรู้สึกดีมากนั่นก็คือไม่ต้อง เปรียบเทียบกับใครก็เลยทำให้คลิปเนี้ยไปไกลมากเนี่ยนะ สิ่งที่เขาอยากจะให้เห็นและเราเองในฐานะของเป็นพ่อแม่เป็นใครก็ตามเถอะว่าที่ต้องบอกให้กับลูกกับหลานเราทราบเนี่ยนะคือหนึ่ง ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันความสุขไม่ใช่ถ้วยรางวัลในการแข่งขัน เอาว่าความสุขเกิดขึ้นจากการเข้าใจตัวเรา เข้าใจกิเลสอันไหนดีอันไหนไม่ดีสำหรับตัวเราเอางี้แล้วกันนะนี่เป็นข้อคิดที่เกิดขึ้นจาก บรรทัดนี้ถ้าเราสามารถจะส่งต่อข้อความตรงนี้ไปยังลูกไปยังหลานเราได้เขาจะรักเราตายเลยเนี่ยนะ ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร แม้กับตัวเองก็ไม่ต้องเทียบ หาความสุขคือความเข้าใจตัวเองให้ได้ คิดดีพูดดีทำดีเท่านี้เองนี่ก็คือประเด็นของข้อแรกมาดูบรรทัดที่สอง จงบินเอาเท่าที่เรา จะบินไหวก็คือ เคารพขีดความสามารถของตัวเอง แต่ในกระนั้นน่ะเนี่ยนะแม้เคารพในความสามารถของตัวเองก็ต้อง ใช้ศักยภาพของตัวเอง ให้มากที่สุดเห็นไหมทีแรกก็คือไม่ต้องเปรียบเทียบแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ปล่อยไปนะ ใช้ศักยภาพของตัวเอง ให้มากที่สุดคือรู้และเข้าใจศักยภาพของตัวเองจากนั้นเป็นยังไงเอ่ยปรารภความเพียร ไม่ฝืน แล้วก็สู้ด้วยนี่คือความหมายของบรรทัดที่สอง ทำให้คนมีกำลังใจฟังเสร็จเขาเลยชอบแล้วก็แชร์กันสาม ท่าที่บิน ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร นี่สำคัญมาก ท่าที่บิน ไม่จำเป็น ต้องเหมือนใครเนี่ยนะเพราะว่าอะไรเอ่ย ตอนนี้เกิดการเปรียบเทียบขึ้นในทุกๆระดับ ทุกๆสังคมทุกๆมิติที่เกิดขึ้นกับโลกใบนี้คนเปรียบเทียบกันอยู่ตลอดเลยแล้วจะมองว่าบางคนซึ่งไม่ได้ทำตัวเหมือนกับเขา เป็นอะไรที่แตกต่างอย่างเช่นเราเป็นลูกศิษย์ลูกหาวัดพระธรรมกายเรามาทำบุญ กันตลอดต่อเนื่องบางทีเขาดูว่าเราแปลก เพราะเขาไม่ทำ อะไรอย่างเงี้ย แต่ขอให้เรารู้ว่าเส้นทางที่เราเดินเนี่ยเป็นเส้นทางของเราต้องภูมิใจในเส้นทางของเราเอง รวมถึงถ้าเด็กเขาอยากจะมีเส้นทางของเขาก็ต้องเข้าใจ ด้วยเช่นเดียวกันทำอย่างไรก็ได้ให้มีความภูมิใจ ในความเป็น ตัวเขาเนี่ยนะแม้ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเขาพยายามกระเสือกกระสนบางครั้ง โลกในยุคนี้เนี่ยมันส่งผลอะไรหลายอย่างกับจิตใจของเด็กโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยความสับสนเยอะมาก เรามีหน้าที่ที่จะประคองให้เขาได้เห็นโลกได้ชัดขึ้น วิธีที่จะช่วยตรงนี้ได้ก็คือเราต้องเป็นคนที่ให้ความปลอดภัยกับเขาให้ได้ ให้รู้สึกว่าพ่อแม่เป็นบุคคลที่เข้าใจ นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งซึ่งทำให้คลิปนี้ไปได้ไกลเนี่ยนะแล้วก็บรรทัดสุดท้าย เป็นบรรทัดที่ส่งให้ บทกลอนนี้ของเด็กคนนี้ไปได้ไกลที่สุดเลยก็คือบรรทัดที่ว่าแค่บินไป ให้ถึงฝัน เท่านั้นพอก็คือ ฝันของเด็กที่จะมีเนี่ยพ่อแม่ต้องมีหน้าที่สอบถาม สังเกตดูว่าเขาชอบอะไรกันยังไงแล้วใช้ ความฝันของเขานั่นแหละเป็นฐานตั้งต้น จะทำให้ตัวเขาเองอยากจะตั้งใจเรียนอยากจะทำอะไรเนี่ยอาศัยตรงนั้นแหละว่าเราเข้าใจและหาเหตุผลมาอธิบายให้เขาฟังให้ได้ว่า โดยความฝันของเขาเนี่ยอาจจะชอบร้องเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้กันเยอะ ร้องเพลงเต้นหรืออะไรแบบเนี้ย เราเองสามารถจะใช้การเรียนมาเสริมก็ได้ก็บอกเข้าไปจะรับผิดชอบตรงนั้นได้การเรียนเราก็ต้องใช้ได้เช่นเดียวกันนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เด็กได้เห็นว่า เขาเองสามารถจะใช้ทั้งการเรียนการใช้ชีวิตแบบทั่วๆไป ทั้งสังคมของโรงเรียนที่ตัวเองได้เจอสามารถที่จะช่วยผลักให้ตัวเขาเองนั้น ดีขึ้นได้แล้วก็สามารถที่จะไล่ ตามฝันของตัวเองได้ให้กำลังใจว่าลองไป อยากจะลองอะไรถ้าเราช่วยได้ก็ช่วยส่งเสริมกันไปแล้วก็ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจแล้วขอให้เขาเข้าใจตัวเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญแต่ถ้าเขาไม่เจอตัวเองไม่ได้เป็นปัญหาอะไรหรอกเพราะว่า ไม่ได้ง่าย หลวงพี่เองกว่าจะมารู้เนี่ยนะว่า ตัวเองจะมาเป็นพระเนี่ยก็บวชมาเป็นพระเกือบยี่สิบปีแล้ว <laughs> งี้แล้วกันนะนะพระยังกว่าจะรู้กว่าจะเข้าใจแนวของตัวเองอาศัยเวลา รู้แค่ว่าในช่วงจังหวะหนึ่ง เราชอบแบบนี้ พอทำไปเสร็จปุ๊บเอ๊ะมันไม่ใช่ก็เปลี่ยนทาง เอ๊ะมันไม่ใช่แล้วก็เปลี่ยนไปอะไรแบบนี้นี่ก็คือ โลก มันก็เป็นแบบนี้เด็กมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนั่นคือกฎ ไตรลักษณ์ที่เราต้อง เข้าใจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้มนุษย์เปรียบเทียบกับคนอื่น สอนให้เรารีดศักยภาพตัวเองขึ้นมาตามหลักนี้เลย ตามกลอนนี้ที่ว่ามาเนี่ยนะไม่เปรียบเทียบ พัฒนาตัวเองและตัวเองเป็นที่พึ่งของตัวเองมีความสู้เห็นชัด เป้าของตัวเองต้องการแบบบนดิน บนฟ้าเหนือฟ้าว่ากันไปเป้าสามระดับเนี่ยนะที่ มนุษย์ต้องมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ไว้เราเองสามารถจะเดินอยู่ในเส้นทางนี้ได้ กระแส สามารถจะบอกให้เราเข้าใจอะไรได้หลายๆอย่างแล้วเราเองสามารถจะให้แง่คิด มุมมองกับคนอื่นได้ด้วยถ้าเกิดว่าเราเองตั้งใจใส่ใจ มีความรักแล้วก็ปรารถนาดีซึ่งกันและกันมีความเมตตา ซึ่งกันและกันเห็นเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ชื่นชมเด็กหลวงพี่ชื่นชม เด็กที่กล่าวขึ้นมาแล้วพอมีบทสัมภาษณ์ว่าเขาอยากจะเป็นครูภาษาไทยยิ่งชื่นชมใหญ่เลยเพราะว่าเรียนยากนะ แต่เด็กอยากจะเรียนตั้งแต่เท่านี้แล้วก็เข้ามาทำให้ตัวเองมีไวรัลแบบนี้เขามีความภูมิใจมากที่จะไล่ตามความฝันคือจะเป็นครูภาษาไทยให้ได้เนี่ย หลวงพี่เชื่อว่าเขาทำได้ ถ้าพ่อแม่เข้าใจและประคองเขาต่อในเส้นทางนี้เนี่ยนะจะทำให้เขาเองมีชีวิตที่ดีมากขึ้นเลยยกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ให้เราได้รู้ว่าแม้เราเองเราก็มีทางของเรา เราเข้าใจเรารู้เรามีความสุขแบบนี้แหละคือสิ่งที่เราเองต้องช่วยบอกกับลูกหลานคนที่อยู่ใกล้ชิดกับตัวเรา ไม่จำเป็นต้องบินสูงเหมือนใครเขาเนี่ยนะหาจุดพอดีให้ดีแต่ไม่ได้หมายความว่าปล่อยทิ้งไป สู้ เพียร หาตัวเองเข้าใจตัวเองนี่ก็คือแนวทางที่หลวงพี่ได้จากบทกลอนตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ เห็นความรู้เห็นความดีมีความเข้าใจโดยเฉพาะพวกเราเอง ต้องเข้าใจฝันของพวกเราด้วยเช่นเดียวกันหนึ่งไม่เปรียบเทียบ สองรู้เป้าหมาย เป้าในระหว่างทางที่เรามองเนี่ยเป้าระยะไกลไม่พูดละ ไปที่สุดแห่งธรรมแน่นอนส่วนเป้าที่พักระหว่างทางที่ไหนเอ่ย ดุสิต บุรีวงบุญพิเศษเขตของพระบรมโพธิสัตว์ดังนั้นทั้งหมด ถ้าเราอยากจะไปที่สุดแห่งธรรมการเข้าใจกระแสมีความจำเป็นเข้าใจเฉยๆนะไม่ได้ว่าให้ตาม เข้าใจเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ว่าต้องไปไหลตามกระแสไม่ใช่คือเข้าใจเข้าใจคนและเดี๋ยวเราจะทำหน้าที่กัลยาณมิตรได้ดีมากขึ้นเท่านั้นเองนี่ก็คือสิ่งที่เอามาฝากพวกเราในวันนี้เพราะกระแสก็คือตัวบอกว่า มนุษย์ในตอนนี้เจอกิเลสตัวไหนที่กำลังทำงานอยู่ เราเองเข้าใจก็สามารถที่จะช่วย ให้คนพ้นจากกิเลสตัวนี้ได้อย่างเช่นว่าบทกลอนนี้ถูกใจคนเพราะเขาถูกเปรียบเทียบ โดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่โลกมันก็เป็นแบบนี้ทำให้มนุษย์เกิดทุกข์มากๆจากความโลภความโกรธความหลงเราเองจะต้องพยายามแนะนำประคับประคองให้เขาสามารถที่จะสู้ กับหนทางต่างๆเหล่านั้นไปได้โดยการทำใจหยุดทำใจนิ่งเพราะใจที่นิ่งจะมีพลังพร้อมสู้กับเรื่องที่มันจะทำให้ไม่นิ่งกระแสจะทำให้ใจไม่นิ่งที่บอกว่าต้องเข้าใจเพราะเข้าใจเสร็จปุ๊บเราไม่รู้สึกหวือหวาอะไรเราจะเข้าใจและเราเองจะเกิดปัญญามากขึ้นนั่งหลับตาก็นิ่งได้มากขึ้นนี่ก็คือหนทางที่พวกเราต้องฝึก ต้องทำกันต่อไปเพราะเราเองเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายจำเป็นจะต้องทำหน้าที่ กัลยาณมิตรแล้วก็ต้องทำกันต่อไปอย่างมีความสุขแล้วก็เบิกบาน ใครมีความสุขกับการทำหน้าที่กัลยาณมิตรบ้างเอ่ยพิมพ์ห้ามารัวๆหน่อยแล้วกันนะเนาะ จะได้อนุโมทนากันเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สังคม นี้ให้โลกใบนี้ดีขึ้นแล้วก็จะเป็นบุคคลซึ่ง ช่วยคุณครูไม่ใหญ่หลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตชีโว คุณยายอาจารย์ รับสนองนโยบายของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารก็ขอให้ทุกท่านที่ตั้งใจ จะทำหน้าที่กัลยาณมิตรแล้วก็มีความสุขในเส้นทางนี้ ให้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ตั้งใจเลยเนาะทั้งหยาบทั้งละเอียดขอบคุณจริงๆที่นั่งฟังมาจนถึงตรงนี้ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างตั้งใจรับพรกันนะมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่าน ด้วยบุญกุศลที่พวกเราเองได้ฝึกฝนอบรมใจฝึกฝนอบรมตนทำให้เราเองนั้นมีจิตใจแจ่มใสเบิกบาน เข้าใจในเรื่องราวต่างๆด้วยดี มีปัญญาเข้าใจในเรื่องของโลกและชีวิตเป็นสัมมาทิฏฐิและสามารถจะทำหน้าที่กัลยาณมิตรช่วยเหลือผู้คนให้เดินอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเหมาะสมดีงามได้โดยง่าย ด้วยบุญด้วยบารมีทั้งหลายทั้งหมดนี้ที่กล่าวขึ้นมา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญเดินทางไปที่ไหนใกล้ไกล ให้ได้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพสามารถจะชักชวนผู้คนมาสร้างความดีได้โดยง่าย รวมทั้งให้บังเกิดมหาโชค มหาลาภ ไปในทุกๆทิศทางรวมทั้ง ให้ปลอดภัย ทั้งไป และกลับ ด้วยมหาทานบารมีที่สั่งสมกันเป็นประจำให้ได้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ ผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทุกภพทุกชาติ หยิบจับอะไรก็ขอเป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรสำเร็จทุกสิ่งมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบารมีได้อย่างเต็มที่เต็มอิ่มเต็มมือเต็มใจไปทุกภพทุกชาติ และเมื่อไหร่ ที่ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรมขอให้มีโอกาสบวช ศึกษาพระธรรมวินัยได้โดยสะดวกไปทุกภพทุกชาติ ได้มีโอกาสจะได้ปฏิบัติธรรมมีคนคอยให้โอกาสมีคนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือได้เกิดอยู่ในครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายไปทุกภพทุกชาติ รวมทั้งให้ได้บรรลุธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายท่านได้บรรลุ ไปทุกภพทุกชาติสร้างบารมีร่วมกับท่านไปได้อย่างใกล้ชิดตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ อย่าลืมทบทวนคุณงามความดีที่เราทำไม่ดีแล้วในวันนี้เนาะน้อมถวายบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์น้อมถวายบูชาธรรมแด่ครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกท่าน รวมทั้งแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะ คืนนี้ขอทุกท่านหลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญพรุ่งนี้เช้าตื่นมาขอให้สุขสดชื่น ตื่นอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญแล้วก็มีความสุขกันเยอะๆพบกันวันพรุ่งนี้ สองทุ่ม เวลาเมืองไทยโดยประมาณสำหรับคืนนี้ขอเจริญพร